เราเลี้ยงห่านด้วยผักตบชวานะคะ เป็นอาหารเสริม แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะกลายเป็นอาหารหลักแล้วค่ะ เพราะไม่ยอมกินอาหารกัน กินแต่ผัก นี่ อร่อย อร่อยแค่ไหนดู โอ้โห กินกันอร็ดอร่อย